สูตรการทำน้ำกระเจี๊ยบแดง ใส่กระเจี๊ยบแห้งครึ่งขีด น้ำห้าลิตร น้ำตาลทรายหนึ่งกิโล เกลือหนึ่งช้อนชา วิธีทำต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือลงไป และกระเจี๊ยบแห้งลงไป กรองเอากากออก นำน้ำตาลมาเคี่ยว เฮ็ดเป็นน้ำเชื่อมครับผม ใส่น้ำแข็งรับประทาน สรรพคุณแก้ขัดเบา แก้เสมหะ แก้อ่อนเพลีย ซอยบำรุงธาตุ เฮ็ดให้ดวงจิตชุ่มชื่น กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง สงยาง ศรีเมืองใหม่คือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมีกระเจี๊ยบแดงมาฝากครับผม รสยาเป็นรสเปรี้ยว ใส่ผลหรือดอกแห้ง ต้มดื่มช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ช่วยในการระบาย ช่วยป้องกันกระเพาะอาหาร ช่วยขับปัสสาวะ ป้องกันโรคความดันโลหิตสูง ช่วยบำรุงโลหิต ช่วยในการลดการตีบตันของเส้นเลือดครับผม ผลหรือดอกแห้ง ช่วยทำให้ความเหนียวหนืดของเลือดลดลงครับผม ผลหรือดอกแห้ง ต้มดื่ม ช่วยในการแก้ร้อนในกระหายน้ำครับผม ผลหรือดอกแห้ง มีสารแอนโทไซยานิน ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย แก้ไข้หวัดครับผม ผลหรือดอกแห้ง มีวิตามินซีสูง ป้องกันการเกิดโรคเลือดออกตามไรฟันครับผม มีส่วนช่วยรักษาโรคแผลในกระเพาะอาหารครับผม ผลหรือดอกแห้ง ต้มดื่มช่วยรักษาโรคทางเดินปัสสาวะ แก้นิ่วไต แก้นิ่วกระเพาะอาหารครับผม ผลหรือดอกแห้ง ต้มดื่มช่วยป้องกันต่อมลูกหมากโต ช่วยรักษาโรคไตพิการครับผม ผลหรือดอกแห้ง มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งทั้งปวงครับผม ผลหรือดอกแห้ง มีฟอสฟอรัสสูง ช่วยในการบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงครับผม สำหรับกระผมมื้อนี้พ่อโยคงไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับ สวัสดีครับผม